อัปเดตข่าว Lisa ลงรูปรัวลุคสวยไม่ซ้ำจำไม่ได้ภาพแรกกับกองถ่าย The White Lotus ซีซั่นสามที่ไทย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันหน่อยค่ะ ล่าสุดน้อง Lisa มาลงรูปนะคะกับแคปชั่น เมื่อเร็วๆนี้นะคะกับสัปดาห์ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ได้มาลงรัวๆสิบรูปด้วยกันลุคสวยไม่ซ้ำจำคอนเซปต์ไม่ได้นะคะ สวยมากๆ เยอะมากๆ กับลุคชิลๆลุคสวยหรูหราแตกต่างกันนะคะ ซึ่งแฟนๆต่างก็เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ กับรูปนี้นะคะ รูปแรกที่น้อง Lisa ได้เลือกมาค่ะ น้อง Lisa ได้นั่งหน้ารถนะคะ น่าจะอยู่บ้านที่เกาหลีใต้ ราคาก็ราวประมาณ เจ็ดจุดห้า พันล้านวอน หรือราวประมาณ สองร้อย ล้านบาทไทยนะคะ แฟนๆต่างก็จับสังเกตว่าน้อง Lisa มีรถกี่คันกันแน่ก็มารอดูรายละเอียดต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร ซึ่งมากลับพร้อมเสื้อเล้าของน้อง Lisa นะคะ กับค่ายของน้อง Lisa พร้อมกับลุคดินเนอร์ปาร์ตี้ที่อยู่สมุยนะคะ กับภาพแรกที่น้องได้มาลงค่ะ ที่กองถ่าย The White Lotus ซีซั่นสาม ที่มาลงรูปกับบรมครูที่ผ่านมานั่นเองล่ะค่ะ กับลุคชุดเดรสนะคะ ซึ่งลุคนี้สวยมากๆ พร้อมกับมีดอกไม้ทัดหูนะคะ ก็มาขายกระเป๋าหลุยส์วิกตองรัวๆนะคะ เรียกได้ว่ายังไม่ได้เปิดตำแหน่งนะคะ Lisa ก็มาลงรูปขายของรัวฉ่ำมากๆ แฟนๆต่างก็รอดูภาพที่น้อง Lisa จะได้มาลงนะคะ กับ Hollywood The White Lotus ซีซั่นสามนั่นเองละค่ะ แฟนๆต่างก็เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ ที่แม่ๆต่างก็จับสังเกตราคารถของน้อง Lisa ว่าต้องร้องอู้หูไม่ธรรมดาแน่ๆ พร้อมกับหลุยส์วิกตองขายกระเป๋ารัวฉ่ำมากๆ เราก็มารอดูกันต่อไป เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ